แล้วมันคืออะไรนะ
What?
อ๋อมันคือถังอะไรเนี่ยฉันต้องทำยังไงกับมันล่ะทำอาหารงั้นเหรอ ฉันก็ไม่รู้สิ
Okay.
งั้นก็เทสเปิดตู้ของเธอเลย โอ้โห มันคือของอร่อยละฉันนี่โชคดีจริงๆเลย มันคือคินเดอร์อันใหญ่มาก อันก็ยินดีด้วยนะเท็ดเธอทำไมกับมันล่ะ กินคนเดียวงั้นเหรอ อร่อยจังเลย ฉันรอของอร่อยๆมาตั้งนานแล้วนั่นเนี่ย โว้ดูสิ มีของข้างในด้วย ดูเหมือนสาวๆอยากจะกินนะ ไม่นี่มันของฉันคนเดียว ช็อกโกแลตของฉันคนเดียวเท่านั้น กินหมดแล้วล่ะ อร่อยมากเลย ยังมีของเล่นเหลืออีกด้วย มาดูกันว่าคืออะไร โอ้ตุ๊กตาหมีงั้นเหรอทำไมฉันต้องการมันล่ะ โอ้ดูเหมือนว่าจะมีอะไรเดือดปุดๆอยู่ในหม้อละ มันคือตุ๊กตาเยลลี่ละ
Oh my God.
หุบปากหน่อย มันหอมมากเลย แถมยังกินได้ด้วย อร่อยจัง
Yummy.